NISSAN ALMERA ผ่อน 3,000 กว่าบาท ได้ยินไม่ผิดนะคะ ผ่อน 3,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ S Center ค่ะนะคะ วันนี้เกียจะพามารีวิวนะคะ น้อง NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ปี 2012 ค่ะ 1.2V นะคะ ตัวนี้มีดีอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มต้นที่หลอดไฟนะคะ เป็นหลอดไฮโดรเจนค่ะทั้งสองข้างเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะมีช่องลมมาด้วยแบบนี้เลย มีโครเมียมแทรกเข้ามานะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นโลโก้นิสสันนะคะ ชัดๆ เด่นๆ แบบนี้เลย รวมๆแล้วลงตัวมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ 7 ก้าน อันนี้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ขอบ 15 ยางของ Bridgestone นะคะ ยี่ห้อ Bridgestone นะ เป็นเบรก ABS นะคะ ดิสหน้าดัมหลังค่ะ ในส่วนท้ายนะคะของเขาก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะคะนี่ติดโลโก้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ส่วนไฟนะคะเป็นหลอดไฮโดรเจนเช่นเดิมค่ะ ดูแลง่ายค่ะ ตัวนี้เป็นหลอดธรรมดา กุญแจนะคะ มีมาให้ 2 ดอกครบนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะคะ กดค้างไว้ เปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ กดค้างนะคะทุกคน อยู่ในส่วนของด้านในแล้วนะคะ รู้สึกว่าที่รีวิวมาทั้งหมดนะคะอีโคคาร์อเมร่ากว้างที่สุดแล้วค่ะทุกรุ่นในบรรดา ให้พื้นที่มากว้างมากนะคะ บอกเลยว่านั่งสบาย พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็น multifunction แล้วสามารถปรับได้นะคะ ปรับเสียง ปรับเสียงได้ กุญแจนะคะของเขาจะเป็น smart key แล้วนะคะ แค่หยิบกุญแจแล้วก็เหยียบเบรกนะ กดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทยากมากนะตัวนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ให้ดูนะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ แอร์ของเขาน่าจะปรับแบบดิจิทัลแล้วนะคะ แบบนี้เพิ่ม หรือลด จะเห็นเลยตำแหน่งมันจะแสดงผล ในส่วนของโซนคอนโซลหน้านะคะ เขาสามารถฟัง FM ได้ CD ได้ AUX ได้นะคะ MP3 แบบนี้เลย เจ้าของเก่านะคะ เป็นคนที่ดูแลรถดีมาก เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะ ป้ายแดงมือเดียวนะ บอกก่อนเลย ภายในนะคะตกแต่งเป็นสีดำค่ะ ก็จะมีแทรกโครเมียมแบบนิดนึง ตรงนี้นะจะเป็นโครเมียมแบบสีหมอกๆเงาๆหน่อย อ่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ให้ดูนะมันกว้างมาก ที่สุดแหละอาเวล่าเนี่ยเป็นรถอีโคคาร์ที่กว้างมากๆ นั่งสบาย เดี๋ยวจะขออนุญาตอวดเจ้าตัวเครื่องนะคะ เครื่อง 1.2 นะคะ บอกเลยนะคะคันนี้ไม่มีการชนหนักหรือว่าจมน้ำมา ใหม่มากๆ เราเก็บดีมากๆ ล้างแล้วเก็บฝุ่นอยู่นะ จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ฝากโปรโมชั่นที่ S Center ค่ะไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ออกรถ 59 บาท มีรับประกันอีก 90 วัน หรือเลือกส่วนลดสูงสุดถึง 20,000 บาทค่ะ มีขับฟรี 3 เดือนด้วยนะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย รถสวยคุณภาพดีต้องที่ S Center ค่ะนะคะ
Me. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Tell me that you keep me safe and never let this fade away. Girls like me don't cry. Girls like me pretend that we don't cry. Lost in the city, both eyes wide, ran right through all my options. Can't seem to keep my eyes bone dry, got tissues in my pockets. I'm sensitive, probably wanna duck when I throw a fit. Been through some shit, with my heart on my sleeve, so it's hard to miss. Tell me that you keep me safe and never let this fade away. I'm hiding out so they don't see this part of me. Hiding out so they don't see this part of me. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Tell me that you keep me safe and never let this fade away. Girls like me don't cry. Girls like me pretend that we don't cry. Lost in the city, both eyes wide, ran right through all my options. Can't seem to keep my eyes bone dry, got tissues in my pockets. I'm sensitive, probably wanna duck when I throw a fit. Been through some shit, with my heart.